มาทางนี้
เออหนูขอโทษ
ไม่ทิ่มทางแล้วแม่
เดี๋ยวติดโทรกลับแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง
โอเค
ตลก
ไปนะห้า
สวัสดีทุกๆ
ได้เห็นแล้วเห็นแล้ว
วัน
คนนะค
เดี๋ยวลงให้
วันนี้เป็นวันที่พี่ลุลาได้มาโชว์กับ
ะ
พลังเสียง
ใช
น้องๆกับพ่ี่
รู้สึกดีใจมาก เพราะว่าจริงๆ เราเป็นหนึ่งในแบบแฟนคลับดิสนีย์แบบสุดๆ แต่ว่าเราไม่ค่อยได้แบบไปโชว์ที่ไหนเรื่องเรื่องแบบนี้ แล้วก็เราคิดว่าเอ่อทางดิสนีย์น่าจะเห็นเราจาก The Masked Singer ค่ะ
ๆค่ะ
แล้วก็ดีใจมาก แต่ว่ามันยากนิดนึงเพราะมันเป็นเวอร์ชันไทย เวอร์ชันไทยมันจะแบบวรรณยุกต์เนี่ยมันยาก แต่ว่าวันนี้ก็ไม่ตื่นเต้นเลย แล้วก็สนุกมากเพราะว่าเอ่อคุณลุวาก็เป็นเพื่อน แล้วก็น้องนุนิวก็เป็นแบบสำเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่แบบร้องเพลงเพราะมาก เราก็รู้สึกว่า เออ มันก็ตอกย้ำความหลากหลายของของแบบทั้งเพศทั้งอายุทั้งแบบหญิงชายอะไรเงี้ย
อ่าของวัย
รู้สึกดีค่ะรู้สึกดีใจ
ให้ฝากนิดนึงค่ะพี่สำหรับ
ค่ะ เตรียมแล้วอีกสองวัน ค่ะ ก็จริงๆ เรื่องนี้ก็มีประเด็นเยอะเนาะ เราเรานั่งคุยกับดิสนีย์ก่อนขึ้นเราก็เข้าใจแล้วว่าเขาต้องการจะเน้นความหลากหลายจริง ๆ เพราะว่า หนึ่งเก้าแปดเก้า มาจนถึงปัจจุบันนี้มันก็ สามสิบสี่ ปีแล้ว ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงเลยเลย ก็จะดูเหมือนเป็นแบบไดโนเสาร์อะไรเงี้ย เราก็เลยมองว่า สามสิบสี่ ปีบริบทก็เปลี่ยนไปแล้วก็เทคโนโลยีอะไรเงี้ย คือหลาย ๆ คนอาจจะไม่ได้คาดหวังว่าน้องฟลาวเดอร์น้องปลากับน้องซาบาสเตียนน้องปูอะไรเงี้ย จะน่ารักเหมือนในการ์ตูนอะไรเงี้ย แต่เรารู้สึกว่าลองเปิดใจดูอะค่ะ เพราะว่าดิสนีย์ทำงานศิลปะมาตลอดแล้วเราว่าศิลปะไม่มีผิดไม่มีถูก
ค่ะ
มีแค่เราชอบหรือไม่ชอบเท่านั้นเองเพราะว่าอยากไปดูแบบไม่คาดหวังอะไร เปิดใจให้กว้างแล้วก็ไปดูแล้วเราก็มาคุยกันดีกว่าว่าได้ประสบการณ์ได้จินตนาการหรือว่าได้ความรู้สึกอะไร เพราะว่าทุกครั้งที่เหมือนสำหรับเราคือเพลงดิสนีย์ขึ้นเมื่อไหร่ โลกมันแบบที่แย่ๆมันรู้สึกดีขึ้นนะเพราะฉะนั้นก็อยากไปดูเยอะๆค่ะ ยี่สิบห้า พฤษภาคม Disney The Little เดี๋ยวนะ Disney The Little Mermaid ค่ะเงือกน้อยผจญภัยทุกโรงภาพยนตร์ไปชมได้เลย
Little Mermaid
อ่า
อ่ะ
คนถามเรื่องหัวใจหน่อยค่ะเป็นไงบ้างคะตอนนี้
หัวใจหัวใจของเราค่ะ
ช่วงนี้เราฉ่ำมาก
เห็นหน้า
เงือกน้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมคะ
เออคนจะคิดว่าเราคลั่งรักคือจริง ๆ มันแบบประเด็นของโพสต์นะมันคือการพูดถึง self-esteem
อ่า
การพูดถึงบางทีผู้หญิงมันอายุเยอะขึ้นแบบเราก็รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงอ่าแล้วคราวนี้คือเราถ่ายรูปตัวเองด้วยแอปต่างๆ
ค่ะ
เราก็ยังไม่รู้สึกดีขึ้น แล้วพออ่าทริปนั้นคือเราไปไปสิงคโปร์กับคุณฟิลิปคุณฟิลิป แล้วก็เขาเขาชอบถ่ายรูปไหมคะเขาก็ถ่ายให้ เราก็เหมือนแบบไม่อยากโพสต์เพราะจริงๆเราเป็นคนไม่ชอบถ่ายรูปอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนถ่ายถ่าย snap snap ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยพอเขาส่งรูปมาแล้วเราก็แบบ เออมันก็ดีนะ มันก็สวยดีอะไรเงี้ย แล้วพอเราโพสต์เรื่องเกี่ยวกับว่าเรารู้สึกดีขึ้นกับตัวเองอะไรเงี้ย ทุกคนก็แบบลุลาคลั่งรัก
<laughs> อันนี้เขินเหรออันนี้คือ
แสดง
เขินค่ะเขินนิดนึงมันเหมือนแบบ
เขิน ค่ะ
เออจริง ๆ ประเด็นมันผิดนิดนึง แต่ว่ามานั่งนึกๆดูเออก็คลั่งรัก
มันก็ดี
ก็คลั่งรักจริงๆ
แล้วเขาคลั่งไหมคะพี่ลุลา
ก็เขาไม่รู้ว่า เราว่าน่าจะเงียบๆมั้งคือแบบถ้าคนสนิทกับเราเราเจอเราตามที่ต่างๆ
ค่ะ
อย่างเช่น เอ่อยิมปีนเขาหรือสนามฟุตบอลอะไรเงี้ยก็จะเห็นอยู่ว่าแบบสองคนก็แบบกระนุงกระหนิงกันอะไรเเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อ่ะจริงจริงๆเวลาถ่ายรูปแล้วเราไม่ลงเขาถามไหมว่าทำไมยูไม่ลงรูป
ไม่เลยเขาฝรั่งมากคือเขาแบบถ่ายให้แล้วนะอยากลงไม่ลงหรือเอาไปแต่งเพิ่มขาวขาวขึ้นหน้าเล็กลงอะไรยังไงก็แบบแล้วแต่เราเลยอะไรเงี้ยค่ะแต่เขาเขาชอบถ่ายรูปเขาก็
ค่ะ ได้หมด
test ของเขาไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
แล้วพอนะวันนี้คนยกตำแหน่งว่าคลั่งรักเรา
เนาะ
เรามองตัวเองว่าฉันเป็นฉันหรือเปล่า
เออ เรามาเป็นของเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็คลั่งรักยังดีกว่ากินเด็กนะ
เอ
เออ
อ
ชอบคำนี้มากกว่าใช่ไหม ชอบคำนี้มากกว่าใช่
ชอบคำนี้มากกว่า
สะดวกใจกับคำนี้เนาะ
ใช่ ใช่คือก็แน่นอนเขาอายุน้อยกว่าแต่เราก็รู้สึกว่าแบบด้วยความที่ว่าเป็นฝรั่งอะเราก็รู้สึกว่าแบบเท่ากัน
ค่ะ
ตั้งแต่คบกันมาไม่เคยเขาไม่เคยเรียกเราพี่ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วส่วนใหญ่เรียกเรียกกันว่าตัวแทน
ก็ you you กับ I
อยู่กับอาย
ค่ะ you กับ I ค่ะ
เพื่อนเพื่อนมีแซวไหมครับเพราะบางทีแบบบางมุมที่เราเขาจะไม่เห็นเราเลยในมุมนี้อะไรอย่างเงี้ยมี
ใช่
เอาเอาคนไหนดีกว่า คน
<laughs> เพื่อน
โดนแซวหนักไหม
ป๊อปปอง
ไหน
เพื่อน
กูล
เหรอพี่
ที่ปาก
คน
แสดงว่า
ป๊อป
ปาก
ไหน
ป๊อปโอ๊ต
number one นะคะ
เออเอาเอาแก๊งนี้ก่อนเลย
อ๋
ป๊อป
แก๊งนี้
อ
โอ๊ต
ก่อนเลย
สี่แยกปากหวาน
คือจริงๆกลุ่มเนี้ยเขาจะเห็นมาตั้งแต่ต้นๆแล้วเขาก็จะเหมือนชอบแซวอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็รู้ว่าคุณฟิลิปมาจาก
ค่ะ ค่ะ
The Face อะไรเงี้ยเขาก็จะแบบแซวอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ก็คือพูดอะไรไม่ได้มากเพราะว่าหน้าตาสู้ไม่ได้อะเออ
โอ้โห
จริงๆเรามีการพาเขาไปในกลุ่มแก๊งนี้ไหมครับ
เขาก็จะ ค่ะค่ะจริงๆตั้งแต่คอนเสิร์ตเอ่อคอนเสิร์ตตันไฟตันอะไรเงี้ย
ค่ะ
อ่ะอ่ะ
เขาก็ไปถ่ายรูปให้แล้วก็เหมือนไปไปช่วยอะไรอะหลายอย่างก็ก็แซวตลอดเราก็จะพวกนั้นพยายามพูดภาษาอังกฤษใส่ฟิลิปไง
อ่า
ฟิลิปฟิลิปโดนรังแกบ้างไหมคะจาก
ใช่จะถาม
บุคคลพวกนั้น
จะถามว่าเรากังวลเลยไหมว่าเราพาไปเจอแก๊งแก๊งเขา
เขาจะชอบโดนแกล้งพูดภาษาไทยที่มันยาก
อ่
เออ
ๆแล้วฟิลิปก็จะแบบ
า
ไม่เข้าใจ
คืออะไรไม่เข้าใจอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาเป็นคนเขาเป็นคนตลกแบบฟังไม่รู้เรื่องอ่ะเพราะฉะนั้นเขาเอาตัวรอดได้ค่ะเขาจะมีมุกอะไรของเขาที่งงๆเลย
อ่าอ่า อ๋อ
แสดงว่าเราไม่กลัวถ้าจะเอาไปเจอพวกแก๊งเพื่อนๆเรา
ไม่เราว่าเขาเขาสู้ทันเขาสู้ได้
แต่ของเราก็ happy มีความสุขพี่ลุลา
ดีค่ะก็เอาจริงๆนะถึงจุดนี้แล้วว่ามันไม่มีมันไม่มีไม่ได้คิดถึงวันพรุ่งนี้มากอะมัน
ค่ะ
เออ
เหมือนเรา happy กับทุกๆวันแล้วก็รักตัวเองแล้วก็มีความรักแล้วก็รักครอบครัวคือมัน balance กับทุกสิ่งเพราะฉะนั้นเรื่องแต่งงานมีลูกหรือว่าอนาคตอะไรจะเป็นยังไงเราว่าเราโฟกัสกับเนี่ยวันเนี้ยร้องงานแบบ Little Mermaid ให้ดีแค่นี้เรากลับบ้านเราก็ happy แล้วก็คุยกันรู้เรื่องทำอะไรที่เราชอบด้วยกันแค่นี้เราว่า happy แล้วค่ะ
โอเคครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะพี่ลุลา
คลั่งรักคลั่งรักคลั่งรัก
ใช้คำว่าข้างรัก
คลั่งรัก
คลั่งรัก
เนาะ
คลั่งรัก
happy กับความคลั่งรัก
แจ้งให้ทราบว่า
คลั่งรัก